ดูแล้วนะครับ เฮ้ย มันหายไปไหนเนี่ย โอ้นี่ครับ เห็นครับผม โดนตึงครับผม โอ้ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผมนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมในช่องของเก่งนอกกะลาครับท่านผู้ชมวันนี้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปใส่เบ็ดขวดของเรานะครับผมนี่ฮะจำนวนหกขวดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าแหมแปดขวดที่โดนป่าไหลไปเมื่อวานนั้นไอ้เก่ง ยังไม่ได้แกะออกนะครับผมนี่ฮะเราจะไปใส่หกขวดของเรานะครับ ลองดูฮะว่าวันนี้จะแมนก็นะครับผมวันนี้เก่งจะไปหย่อนในบ่อในอ่างเก็บน้ำครับท่านผู้ชม มาครับเดี๋ยวไอ้เก่งจะ บอกวิธีการเกี่ยวเหยื่อ เนื้อหมูสดนะครับในแบบของไอ้เก่งนะฮะ ก็ชิ้นมันก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมใบใหญ่นะครับผมดูประมาณกับปากกาเลยนะครับประมาณนี้นะฮะ นี่ครับผมมาครับเอามาเกี่ยวกันนะครับผม เก่งก็จะเกี่ยว ใส่ลงไปครับปึ๊บแบบนี้แหละฮะแล้วก็ คือมันงอไปตามไอ้เบ็ดนี่นะครับผมคันเบ็ดเลยปึ๊บ ปึ๊บ เวลาเกี่ยวนั้น เนื้อหมูมันเหนียวนะครับ ระวังมือเลยนะครับผม นี่ฮะ โอเคครับท่านผู้ชมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่ประมาณนี้นะครับผม ที่เก่งสาธิตเนี่ยก็คือเดี๋ยวเก่งก็จะ ไอใส่แบบนี้ทุกๆอันนะครับผมจำนวนหกอันนะฮะแล้วก็ ปั่นๆไว้ครับแล้วเอาเหยื่อใส่ในขวดไว้ครับผมแบบนี้เลยแล้วก็ปิดฝาครับ แล้วก็พร้อมกันที่จะไปใส่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายแล้วครับผมวันนี้อาจจะไปเช้าหน่อยครับท่านผู้ชม ถึงจุดหมายของเขาเรียบร้อยครับ โอ้ดูฮะเปิ่นขวา ไว้ใส่เบ็ดไอเบ็ดคันกันนะครับผมแต่เขาไม่สนใจครับผมวันนี้เราไม่ได้ใส่มาใส่เบ็ดคันนะครับเรามาใส่เบ็ดขวดครับท่านผู้ชมไปครับ ทางมันค่อนข้างจะลงยากครับท่านผู้ชม ลงมาด้านล่างฮะด้านล่างปุ่นนะครับผมค่อนข้างที่จะลงยากเดี๋ยวไปถึงลุ่มปุ่นเดเก่งก็ ถ่ายท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมสังเกตดูครับผมตรงนี้เปิ้นจะคว้าออกนะฮะเพื่อที่เปิ้นจะใส่เบ็ดไอเบ็ดคันนะครับผมถ้าบอกคว้าออกนะครับมันจะทำให้ เบ็ดมันหวานเนาะแต่เขาบ่สนใจครับตรงที่เปิ้นคว้านะครับผมเขาจะมาเบิก ตรงนี้ใหม่นะฮะ มาครับผมท่านผู้ชม มาชมพร้อมๆกันนะครับผม ได้เก่งขออนุญาต ย้ายนี่ก่อนนะครับ นี่ครับผม แล้วเราก็ใช้เคลของเรานะครับผม นี่ บล็อกครับท่านผู้ชมบล็อกครับผม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับผมให้เก่งขวาเรียบร้อยนะฮะ เป็นแอ่งน้ำด้านล่างมันก็โล่งๆอยู่นะครับท่านผู้ชม ไอ้ตรงที่เปิ้นขวาปุ้นเฮาบะเกียวนะครับผม นี่ฮะเขาก็เอาเหยื่อออกมาครับ นี่ครับท่านผู้ชม เบ็ดครับท่านผู้ชมเราวางเบ็ดของเราเรียบร้อยนะฮะไอ้เก่งจะวางให้ท่านผู้ชมชมหลังแรกแล้วก็หลังสุดท้ายนะครับผมหลังแรกของเรา หย่อนลงไปแล้วครับผม ไปครับไปต่อแล้วครับผมไปหลังต่อไปเลย วันนี้มีอาวุธครับผมนั่นก็คือเคียวครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ ไอ้เก่งกับวางเบ็ดของเราไว้เซตเรียบร้อยแล้วครับผมจำนวนหกหลังนะครับท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชมไว้วันพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกันใหม่ครับผมเรามาเจอตอนที่ใจนะฮะ ตอนนี้เริ่มมืดๆครับผมดูบรรยากาศฮะ นี่ครับผมเอาวันนี้เราไม่ได้มาใส่เบ็ดกล่องนะครับผมเรามาใส่เบ็ดขวดฮะจำนวนหกขวดนะครับท่านผู้ชมมาชมกันวันพรุ่งนี้ฮะว่ามันจะแมนก็นะครับผมไปแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมมาได้เจอกับไอ้เก่งผมแล้วนะครับผมเรามาใจเบ็ดขวดเขานะครับผมท่านเก่งจะไปท่านผู้ชม มาชมหลังแรกของเขานะครับผม ปุ่นครับ <laughs> จะเป็นลายก่อนท่านผู้ชม จะเป็นลายไหม จะได้ตัวไหมเนี่ยอึ๊บจิ้มลงไปสักครู่นะครับผม นี่ เอามาชมพร้อมๆกันเลยครับ ว่ามันจะเป็นผลหรือไม่ โอ้ เหยื่อยังคงเดิมอยู่ครับผมถ้าเหยื่อคงเดิมไม่เก่งจะเก็บไว้ตรงที่เก่านะครับ ปล่อยมันอยู่นะครับผม ไปครับท่านผู้ชมเอาไปลุ้นหลังที่เหลือนะครับนี่มีตัวครับท่านผู้ชม <laughs> ตึงๆครับผม โอ้ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผมนี่ โอ้หมานครับหมาน โอ้เรียบร้อยครับ ตายเรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ถึงว่าถ้าเป็นเบ็ดขวดนะครับส่วนมากมันก็จะตายหมดนะครับท่านผู้ชม มันจะตายหมดนะฮะดูครับ ตัวใหญ่พอใช้ได้อยู่ครับผม นี่ไซส์โอเคอยู่ครับ หนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวเก่งขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ม้วนครับผมม้วนม้วนม้วนไว้ ม้วนนี่ครับ เบ็ดขวดของเรา ไปครับผมหลังต่อไปเลย หลังริมตะฝั่ง ริมตะลิง โอ้หวานครับท่านผู้ชม มีอาการครับผม มีอาการแต่จะมีตัวหรือไม่ โอ้ เรียบร้อยครับ มันดึงครับผมมันดึงไป หว่อนครับ ไอ้ตะฝั่งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าตะลิงนะฮะ ตัวนี้เราจะย้ายนะครับผม เดี๋ยวไอ้เก่งเดี๋ยวกี้สังเกตดู ไอ้เก่งใส่ไว้หกตัวนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้เก่งเห็นขวดมีห้าขวดนะครับเดี๋ยวจะไปดูฮะว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับผม ตอนนี้ก็หย่อนทิ้งไว้ตรงนี้เลยจุ๋ม อ่ะเราจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับผมไว้ใจไม่แรงครับท่านผู้ชมเพราะว่าเหยื่อมันยังมีอยู่นะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ขวดหนึ่งนะครับผมโยนไว้ตรงนี้ขวดหนึ่ง แล้วมันหายไปทั้งขวดแล้วครับท่านผู้ชม มันหายไปไหนนี่ เฮ้ย หัวใจกล้า ตรงนี้นะครับไอ้เก่งโยนไว้ตรงนี้ขวดหนึ่งนะฮะ แต่มันหายไปทั้งขวดเลยนะครับท่านผู้ชม ควานดูเลยนะครับ เฮ้ย มันหายไปไหนเนี่ย โอ้นี่ครับ เห็นครับโอ้ โดนตัวครับนี่ โอ้ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ เหยื่อยังมีอยู่ครับผมแต่มันดึงเข้าไปในบุนะฮะ ขวดโจมเลยครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เหยื่อมันก็ยังมีอยู่นะฮะแต่มันดึงเข้าไปนะครับผม มันคงจะตื้นเข้าไปไม่ได้ครับท่านผู้ชม แต่เหยื่อยังมีอยู่ครับ เมื่อเหยื่อยังมี เราก็โยนไว้ที่เก่านะครับผม นี่แหละครับ แตกหนึ่งครับท่านผู้ชม แล้วตอนเย็นนะครับผมเราจะมาใจตรงนี้แหมรอบนะฮะ เนี่ยครับไอ้เก่งจำได้นะครับว่าวางแบบนี้นะครับผมแต่ขวดมันจมลงไปปลุ่มปุ้นเลยนะครับผม ไปครับท่านผู้ชมอย่างน้อยก็แตกหนึ่งครับผมแล้วก็บื้นแมลงเราก็มาใจแหมห้าหลังที่เหลือนะครับไปครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมสรุปคือ แตกไปหนึ่งครับผมนี่เบ็ดขวดของเรายังได้ ผลเหมือนเดิมนะครับ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่พอใช้ได้อยู่ครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปเป็นกำลังใจให้ไอ้เก่งนะครับผมไอ้เก่งขออนุญาตปิดคลิปแล้วก็รบกวนเวลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไอ้เก่งจะนำปลากลับบ้านก่อนนะครับผมดูฮะ ตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมดู นี่ครับผม แล้วแมลง ไอ้เก่งอาจจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมที่เราจะมาใจห้าหลังที่เหลือเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ ไอ้เก่งขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนั่นก็คือคลิปที่เราจะมาใจห้าหลังที่เหลือเนี่ยนะฮะไปครับท่านผู้ชม กลับบ้านกันครับผมนี่ครับผมหมานหมานยาวจาดลาดครับผมวู้ฮู้ไปครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่ครับผม ดูบรรยากาศด้านหลังครับ <laughs> ดีไปทำงานหน่อยมาครับท่านผู้ชมไปครับผม นี่ครับท่านผู้ชมถึงบ้านเรียบร้อย โหถือว่าลื่นเหมือนลึกตะไดครับท่านผู้ชมดูฮะ แต่กระคาปากนะครับผม นี่ ไอ้เก่งขออนุญาตชำแหละแล้วก็เอาเบ็ดออกก่อนนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับผม ที่เข้ามาชมคลิปถึงท้ายคลิปนี้นะครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับที่ให้เก่งเสมอมานะครับผม หนึ่งพัน กว่าท่านนะครับผมเราจะเดินทางไปสู่พันที่สองด้วยกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่ครับ ได้ทำกินนะครับผม